วันนี้พวกเราจะไปไหนกันครับผม
ไปไหนวะ
เพราะ
589
589เป็นร้านคาเฟ่ริมทางใช่ไหม
ใช่
เป็นร้านกาแฟ
เดี๋ยวเราจะไปดูร้านกาแฟริมทางที่รสชาติไม่ธรรมดานะคะ ไปดูว่าเป็นยังไงเนาะ
การเดินทางไปร้าน 589 Slow Bar Coffee ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม โดยออกจากตัวเมือง ranong ไปประมาณ 15 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงร้านแล้วค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไง Let's go!
โอเคยังโอเคโอเคโอเคตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม
โอเคค่ะ ตอนนี้ถึง 589 Slow Bar Coffee แล้วนะคะ
เป็นยังไงครับบรรยากาศร้านริมทาง
บรรยากาศร้าน
ก็สวย
นี่มีสวนด้วยนะเว้ยมีสวนด้วยเห็นไหม
น้ำตกนะคะ
พี่ตีมรักเขาไม่รักเรานะ
เฮ้ย
ไปสั่งน้ำกันไปอ่ะมาไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างไปเลยลูกไป
พี่มึงเห็นในคลิปอ่ะ
เสน่ห์ของร้านนี้คือบดมือนะคะใช้มือบดนะไม่ใช้เครื่อง
ใจเย็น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  ลำบากจริงๆเลยเนี่ยต้องส่งมาส่งเนี่ย
เด็กส่งกาแฟน่ารักจังเลย
กินกินเบา เร็วเร็ว นี่
君の虜になってしまえばきっと。
หมูป่า <laughs>
ไม่เล่นอย่างนี้นะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาช้อนนี้ไปใช้กับคนอื่นไม่ได้แล้วนะ <laughs>
อันนี้เอสเปรสโซ่นะครับ เป็นเอสเปรสโซ่เย็น รสชาติ หวานแล้วหวานออกนิดๆนะ แต่ว่าอร่อยอ่ะ คือแบบเหมือนเอสเปรสโซ่ที่เราไปกินที่อื่น คือมันแบบว่ามันขมแปลกๆอ่ะ มันขมแบบปลาแรมปลาแรมแปลกๆอ่ะเออแต่อันนี้มันจะพอดีครับ แล้วมันกลมกล่อมด้วย Slow Bar 589นะครับผม เป็นกาแฟ ริมถนนอร่อยมาก
ร้าน 589 Slow Bar Coffee กาแฟที่ราคาเป็นกันเองกันเอง เครื่องดื่มร้อนราคาเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น เครื่องดื่มเย็นราคาเพียงแค่ 40 บาท แต่ได้วิวน้ำตกหลักพันนะ เครื่องดื่มที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีชาเขียวโกโก้ อเมริกาโน่เย็นแก้วละ 40 บาทเท่านั้น ถูกเวอร์แล้วยังมีมุมให้ถ่ายรูปอีกด้วยนะ แอบกระซิบสำหรับใครที่จะมานะคะ อย่ามาคนเดียวนะ พกคนถ่ายรูปให้มาด้วย จะได้มีรูปสวยๆไว้โพสต์กันค่ะ หลังจากที่จิบกาแฟชิลๆเสร็จสายมูเตลูอย่างเราก็มาไหว้พระขอพรกันต่อที่วัดบ้านหงาว
ต่อจากอะไรนะ ร้านกาแฟเราก็จะพามาวัดเหงานะคะ
วัดเหงา หลับยัง
ใกล้แล้ว
เราต้องสงบเสงี่ยมนะคะ เพราะว่าเรามาวัด
<laughs> ไหนสำรวมสำรวม
เดินจงกรมเร็ว
แม่ครับ คุณแม่พาลูกทั้งห้า
เหมือนเลี้ยงลูกเลยค่ะ อารมณ์แบบว่ามีลูก5 คน <laughs> ไหวอยู่นะ ก็ไหวอยู่ เดี๋ยวพาลูกๆนะคะ มาเที่ยวกัน
นะครับ คุณแม่เดินตามลูก
ไวมาก ลูกๆเดินเร็วมากเลยค่ะ เดินไม่ทันเลย
ๆ อยู่เหมือนลิงนะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็อยู่ที่วัดเหงากันนะคะ เราจะแพนไปให้ดูกันนะคะว่าสวยแค่ไหนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
โคตรสวยเลยว่า
ว้าว นะคะแล้วก็จะมาเดินดูรอบๆกันนะคะ
เมื่อกี้ครูเห็นจำแบบนี้
ไม่ได้รูปหวยนะลูกใจเย็น
มูเตลูนะจ้ามูเตลู
ให้คุณพี่มิก
ไม่ได้หาหวยครับไม่ได้หาหวยไม่ได้หาเลขเลย
เรามาเจิมกันนะคะ สายมูเตลูอย่างเรานะคะ ก็ต้องไหว้พระขอพรกันนะคะ
จะบอกว่าหนักจังเลย
แบ่งเงินเพื่อนอยู่นั่น นั่น ถ่ายเพื่อนดิ
มันโดนรังแกค่ะ 안녕하세요
เว้ที่เขาถืออันนี้
ชากินเละ
ไปเที่ยวอ่ะ
어떡해 어떡해 저는 맹현입니다.
저는 필름합니다.
야 진짜
เว้มาเนี่ยเอาแดดมาแล้ว
นิกและเพื่อนของเขา
นิกและเพื่อนของเขา เป็น พบเจอกันที่นี่ และนี่
เอากลับบ้านเลยไหมเอาใส่รถไปเลย
ภายในอุโบสถของวัดบ้านเหงาเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน มีนามว่าหลวงพ่อดีบุก ซึ่งเป็นพระพุทธปางมารวิชัย ที่สร้างขึ้นด้วยแร่ดีบุกทั้งพระองค์ และยังมีความสวยงามของฝาผนังที่แกะสลักลวดลายต่างๆ เป็นเรื่องราวอีกด้วย อุโบสถวัดเหงาเป็นอุโบสถสองชั้น หรืออุโบสถลอยฟ้านั่นเอง อีกทั้งยังเป็นอุโบสถที่สวยที่สุดในจังหวัด ranong อีกที่หนึ่งเลยค่ะ ภายในบริเวณวัดยังมีที่ให้ถวายสังฆทาน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา และให้อาหารปลาอีกด้วย สามารถเตรียมอาหารปลาไปเอง หรือจะทำบุญร่วมกับวัดก็ได้นะคะ
วันนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาว่างนะคะ ลองช่วงนี้ก็คลายล็อกดาวน์ลงและมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยกันนะคะ เที่ยวแบบ New Normal เราก็ต้องทำไมคะ ใส่แมสดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนเลยเนาะใส่แมสแล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะนี่แบบนี้เลย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย